มากจน เงินเงินสำรองที่เก็บไว้อะไรเงี้ยเรา เราใช้ไปจนหมดอ่ะพี่ช่วงช่วง
เพราะถ้าของการไม่มีงานนั่นคือแรงจ้างหาย การจ้างงานหายพวกผมก็ ต้องทำใจฮะตกงานแน่นอน
ที่ประสบปัญหาเหมือนๆกับอีกหลายๆท่านและอาจจะหนักกว่าด้วยอาชีพที่ทำก็คือเป็นแพทย์แผนไทย
สวัสดีครับ ดร.สุวิชาญสุวรรณาคะ ประเทศไทยประสบกับปัญหา การแพร่ระบาดของโรคที่ร้ายแรงมาก โควิด สิบเก้า จังหวัดระยอง เป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยว เมื่อมีการปิดเมืองนักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางมาได้ วิกฤตนี้หนักหนาสาหัสขนาดไหน แต่ในวิกฤต มันมีโอกาสอยู่ไหม พี่น้องชาวระยองใช้ชีวิตกันอย่างไร ไปติดตามจากรายงานครับ
เรื่องเรื่องเปิดประเทศให้ให้ให้ต่างชาติเข้ามานะในความคิดผมนะเพราะว่าถ้าเกิดมันมันมันพลาดเข้ามา อีกรอบนึงเนี่ย แบบแค่แค่รอบแรกเลยพวกผมก็แบบ แย่อยู่แล้วพี่แทบแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว นะ ถ้าเกิดผมโดนอีกรอบนะ ผมต้องผมต้องเก็บเสื้อผ้า กลับบ้านแล้วพี่
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้รับผลเยอะมากก็คือเรื่องอย่างแรกคือการทำงาน เราไม่แทบไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเลยนั่นคือพนักงานส่วนหนึ่งต้องหยุด หยุดการทำงานไปเลยโดยพักการทำงานประมาณสามเดือนก่อนทุกท่านทุกคนสามเดือนที่ต้องหยุดไปเลยก็คือไม่มีรายได้เลย ทุกคนก็คืออยู่เฉยๆสามเดือนแล้วเสร็จกลับเข้ามาก็ งานก็มีแค่ประปรายก็ทำ
ด้วยอาชีพที่ทำก็คือเป็นแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็ทำกิจการอยู่ในบ้านถูกสั่งให้หยุดกิจการตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะและได้เปิดทำการเมื่อเดือนกรกฎาคมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะระหว่างที่รอวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายแต่ด้วยพลังใจค่ะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจะไม่อยู่นิ่งจะไม่อยู่นิ่งหมายถึงว่าความคิดความอ่านเราต้องเดินไปข้างหน้าจะไม่หยุดไปกับโควิดอะค่ะ
ผลกระทบที่พี่น้องชาวระยองได้ประสบ เป็นวิกฤตอย่างหนักที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก แม้ว่า ขณะนี้ ภาวะจะเข้าสู่ภาวะใกล้ปกติแล้วก็ตาม แต่พี่น้องชาวระยองเองก็ยังหวั่นใจอยู่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้อยู่รอดปลอดภัยก็คือการป้องกันและในขณะนี้การป้องกันที่พี่น้องชาวระยองตื่นตัวที่สุดก็คือเรื่องของการ เว้นวรรคทางสังคม ล้างมือบ่อยๆใช้หน้ากากอนามัย และนี่แหละครับ ที่เราจะอยู่รอดได้ก็เพราะ การ์ดไม่ตก